ช่วง Check About
ครับผม
อยู่มาอยู่ไปวันหนึ่งอายุยี่สิบเอ็ด
ครับพอพี่ยี่สิบเอ็ดปุ๊บ
ก็ต้องไปเกณฑ์ทหาร ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าแม่ไปบนมา แม่แกไปบน เราก็นึกว่าบนไม่ให้โดนแต่แต่บนให้โดน
เอา
ฮะ
<laughs>
<chuckles> บนให้โดน
เขามีแต่บนไม่ให้โดนให้ลูกชายอยู่อยู่
<chuckles>
ใช่
บ้านไม่ต้องไปเกณฑ์อาหารอันนี้คุณแม่ hardcore ครับ
อยากให้โดน
บนให้โดนและโดนด้วย
<chuckles>
จับได้ใบแดง
ใบ
โอ้ย
ทบหนึ่งกรุงเทพผมแบบ
โอ้โห
หงายท้องเลย เป็นผลัดแรกด้วยด้วยบางคนก็
หืม
คือไม่มีโอกาสได้อุทธรณ์นะก็ต้องไปเลย
ใช่ต้อง
ครับ
นั่นๆก่อนแล้วช่วงเวลานั้นนะพี่แท็กให้ผมได้ลง แต่ว่าผมยิงกรุงทหารบก
ยิงด้วย
ท่าน
โอ้
ยิงทหารบก
โอ้โหทุกอย่างเหมือนละครลิขิตไว้แล้ว
เหมือนละคร
<laughs>
จัดโดนจับทหาร
อุปสรรคเยอะมากๆ
ในขณะที่วันนั้นก็ยิงทหารบก
ยิงทหารบกปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มรู้จักเฮ้ยเด็กคนนี้เป็นใครพี่ขวัญเนี่ยโค้ชขวัญเนี่ยเราเราก็เรียกผมมามาเล่น
ยิง ครับผม
ผมก็เลยลงมาเล่นกับเขา
ทีมไหนฮะ
ทีมกรมสวัสดิการทหารบก
กรมสวัสดิการทหารบกซึ่งก็เป็นทีมฟุตบอล
กรมสวัสดิการทหารบก
ใช่
แต่อยู่ในดิวิชั่นสองลงมาลองลงมา
ดิวิชั่นสอง ก็เลยไปหาพี่แท็กก็บอกพี่ผมคงไม่ได้ออกมาเล่นให้กรุงไทยแล้วล่ะตอนนั้น
เอา
เอ้า
คือรู้เลย
ครับ
กูอยู่นี่ยาวแน่นอน
โดนดึง <chuckles>
ไม่ถึงปีแล้วเราได้ขึ้นชั้น
ครับผม
แต่ไทยทหารบกเนี่ย ตกลงมา เป็นดิวิชั่นหนึ่งเท่ากัน
เอา
ก็เลยยุบเป็นทีมเดียว
ควบ ควบรวม
เงินเดือนก็เพิ่มขึ้น
ครับ
ก็นักกอกาก็มาทำเป็นมืออาชีพมากขึ้นเป็นบริษัท army united อะไรเงี้ย
ครับ
ทำให้เราเริ่มจะมีเงินเดือนเป็นหมื่น
คือแตะหลักหมื่นแล้วเว้ยเฮ้ยจาก
แต่หลักหมื่นแล้ว
สี่พันห้าร้อย
ใช่ พอดีมาโน่โฟกิ้งเนี่ยเข้ามาทำปีนั้นพอดีเลย
ครับผม
เราก็เห็นฝรั่งคนคนหนึ่งเดินมาคนเดียวเองนะ เหมือนคนไข่ฝรั่งอะไรวะเนี่ย ด้วยความที่เราไม่เคยรู้จักเขาอะ
<chuckles> อย่างเงี้ยฝรั่งใครวะเนี่ย
อ่า
แต่เขาบอกว่าเนี่ยเออเป็นผู้ช่วยของมินนี่นะเป็นนั้นคือทีมชาติอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้จักเขาแล้วก็ไข่วะ
ครับผม
เราเริ่มรู้สึกเราชอบ เราเริ่มรู้จัก
ชอบชอบชอบคนนี้
อ่าเราชอบวิธีการซ้อมเขาการที่เราวิ่งอย่างเดียวสมัยก่อนเราวิ่งวิ่งวิ่ง
อ่า
คิดอะไรก็วิ่ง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 
วิ่งวิ่งไว้ก่อน
เขามา เปลี่ยนเปลี่ยนความคิดผม
ครับ
เราเริ่มจะ มีโอกาสได้ลง จน ติดทีมชาติครั้งแรก
อันนี้แหละผมอยากรู้
ใช่ ฟังก็อยากรู้มาก
คือสงสัยมานานว่าการติดทีมชาติมันคือ อยู่เฉยๆพี่อาจจะนั่งเล่นคอมอยู่บ้าน
เขาโทรมา
แล้วโทรมาเฮ้ยติดทีมชาตินะเว้ยเฮ้ยมาซ้อมในพรุ่งนี้
มาเตะเร็ว <chuckles>
วันที่พี่ติดทีมชาติวันแรกมันพี่รู้ได้ยังไงดีกว่ารู้ข่าวจากใครยังไงบ้างฮะ
มันยังไงคะ เออ
วันแรกเนี่ยผมไปวันนั้นแฟนผมไม่สบาย ผมก็เลยพาไปโรงพยาบาล
ครับ
มีพี่คนหนึ่งที่สมาคมทำมาเฮ้ยไอ้มงคลมาเนี่ย ผมก็บอกครับเฮ้ยไปทำพาสปอร์ตหน่อยนะ
เอ้นะ
ผมก็
จะพาไปเที่ยวไหนพี่
<chuckles>
ไอ้เนี่ยผมยังมีชื่อทีมชาติไอ้ชุดเอเชียนคัพเนี่ย
โอ้โห
ผมก็เฮ้ยพี่โม้อีกแล้วใครวะ
อุ๊ย
อ่าอ่าอ่าแล้วแบบ
เนี่ยเราก็ไม่รู้จักเขานะ
ใครวะเนี่ย
พี่อย่ามาอย่ามาอำผมน
คนชอบอ่า
อย่ามาเอา
เออ
ะ
อะไรประมาณ
แสดงว่าชอบโดนแกล้งเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยใช่ครับ
คือหน้าแกล้ง <laughs>
ก็จะแบบเพื่อนอำเลยคนแบบเฮ้ยจริงๆเรื่องจริงแฟนผมจากที่มันจะไปโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ ครับ
ที่มันแบบ
หาย
รู้สึกดีขึ้นทันทีเลย
หายเลยหมอกำลังเช็คไข้อยู่หายอยู่ดีหาย
หายแล้ว
วันตอนที่ผมเข้าไปทีมชาติโอ้ตื่นเต้นมากรู้สึกชอบจูบหอมเสื้อ
<chuckles>
รู้สึกว่าคนนี่เสื้อที่เราต้องใส่ใช่ไหมเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อใส่อ่ะ
เสื้อทีมชาติอ่ะ
ไปรายงานตัวแรกเราไม่รู้จักใครไปนอนคนเดียวไม่มีใครนอนด้วย
<laughs> ติดทีมชาตินะเนี่ยแต่อาพับไม่มีใครนอนด้วย
ไปซ้อมบอลครั้งแรกไปสนามราชมังครั้งแรก
เข้าไปใหม่ ครับผม
ใส่เสื้อทีมชาติถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นสีแดง
ครับ
แล้วเราถ่ายรูปแบบโหเรารู้สึกว่า เป็นเกียรติมากถ่ายรูปกระทบนักเตะที่เราเคยชื่นชอบเขาตอนเด็กอ่ะ
ครับผม
อืม
วันนั้นอ่ะวันนั้นพี่ง้วนเคยพูดกับผมว่าถ้าเราชนะอิหร่านกลับมา เองคอยดูคนสี่หมื่นคนจะเต็มสนามราชมัง
โจ
อื ม
ผมเองอืมเองอยากเห็นบรรยากาศอย่างนั้นไหม
ถ้าเราชนะอะไรกันมา
แต่เราไปแพ้ พี่เชื่อไหมวันนั้นคนมาดูไม่วันที่เจอกลับมาเล่นในบ้านเจออิหร่าน คน คนดูแทบจะไม่ถึงห้าพันคนด้วยซ้ำ
โอ้โห ราชมังเราจุได้สี่ห้าหมื่นเลยนะ
คือทั้ง คือก็เหมือนเป็นแบบ
อ่าอยู่อยู่นิดนึงก็ก็
นิดหนึ่งอะ กระจุก กระจุกหนึ่งอะ
เหมือนเราอุ่นเครื่องอะพี่ไปคูเวต
ใช่ไหม?
กลับมาที่สุวรรณภูมิ
ครับ
ขากลับมาเราไปแพ้สามหนึ่งกลับมาต้องรีบกลับบ้านพี่รีบกลับกลัวนักข่าวท้ายกลัว
โอ้
<laughs> คือต้องหนีนักข่าวค่ะ
นี่เบื้องหลังเลยคือความรู้สึกคือพี่นึกในใจแล้วแพ้มาต้องโดนแน่
แบบว่ากลัวคือไม่มีใครมาต้อนรับเลยกลับบ้านใครบ้านมันถึงลงขึ้น
อ๋อ
กลับไปนี่คือณเวลาช่วงเวลานั้นเรามีโอกาสได้เล่นฤดูกาลสองพันสิบสี่เนี่ย
ไม่มีใครสนใจ ครับผม
แล้วก็เล่นไปเล่นมาแล้วก็อันดับเราก็เริ่มดีช่วงนั้นอาร์มี่เนี่ยจะอยู่ช่วงแรกอยู่หัวตารางตลอดเล่นไปเล่นมาแล้วก็ได้อ่า
ครับผม ครับ
man man of the match ประจำเดือนอ่าอะไรประมาณเนี้ย
อ่าเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยม
ประจำเดือนนั้น
ครับผม
ก็ก็จะมีพักเบรกช่วงที่ทีมชาติไปเตะซีเกม
ครับ
ทีมชาติไปแข่งเอเชียนเกมอะไร
ครับผม
เราก็ได้มีโอกาสได้นั่งดู พี่โก้ทำครั้งแรก
อ๋อ ครับผม
ซีเกมได้แชมป์เรานั่งดูอยู่บ้านวันที่เอเชียนเกมเรามันมีโอกาสไปนั่งดู
ครับ
เราเห็นเด็กพวกนี้เล่นเราเห็นตั้งแต่ซีเกมแล้วรู้สึกว่าเออเราอยากเล่นกับพวกมันจังเลย
เฮ้ยคือ
อุ๊ย
ดูอยู่บ้านอารมณ์พี่เย็นดูอยู่บ้านแบบ
อ่า
คึกอีกแล้ว
โอ้กูอยากเล่นกับไอ้เจว่ะ
อืมอยากเล่นกับเล่นเด็กพวกนี้
ไอ้ตั้มแม่งเล่นได้โอ้เยี่ยมเลยอยากวิ่งกับ
อยากไปวิ่งตรงนู้นว่ะ
ใช่
มันอะไรอย่าง
เออ
ใช่
งี้ใช่ไหมฮะ
อยากเล่นกับเขาอ่ะแต่เราจะมีโอกาสไหมเนี่ย
จะทำยังไงดีในเมื่อกูยังอยู่บ้าน
ก็เล่นพยายามพยายามทำผลงานกับกับสโมสรให้ดีที่สุด
อ๋อวิธีเดียวที่เราจะได้ไปเล่นกับพวกเจกับพวกในทีมชาติ
ก็พยายาม อืม
พี่ต้องทำผลงานในสนามให้ดีก่อน
พอจบฤดูกาลปุ๊บมีรายชื่อซูกิซูกิ
ไอ้ยาลุ้นไหมพี่ตอนนั้นลุ้นไหม
พี่โก้ ไม่ได้ลุ้นเพราะเราไม่คิดว่าเราจะติด
อ๋อคิดว่าเฉยๆไม่คิดว่าติดแน่
เหมือนกำลังแบบจะสอบเข้ามหาลัยอะไรอย่างงี้เลยใช่ไหมลุ้นรายชื่อ
อ่าไม่ไม่ลุ้นแล้วพอเฉยๆ
ใช่
เฉย ๆ
คือมีโอกาสได้ไปซ้อมกับยี่สิบห้าคน
ครับผม ไอ้ที่เราดูในทีวีวันนั้นเนี่ยแหละ
ใช่ไอ้พวกที่เราเห็นแม่งอยากเล่นกับมัน
มันแบบก็อยากเล่นกับมันเนี่ยวันนี้ได้มายืนแล้ว
มาเจอมันตัวเป็นเนี่ยเราคิดแล้วว่าเราต้องทำไงต่อก่อนที่เจอสิงคโปร์แมตช์แรก
ครับผม
แมตช์แรกของซูซูกิครับอะไรเงี้ย
ค่ะ
ความกดดันมันก็เยอะความคาดหวังก็คือนี่คือแข่งจริงแล้วไม่ใช่อุ่นเครื่อง
ครับผม
พี่โก้ก็เดินมาบอกว่าเฮ้ย พี่ไม่ต้องการให้เองว่าต้องต้องเล่นทีมชาติต้องเล่นเก่งนะ
อ๋อ
เองเล่นเหมือนที่เองเล่นสโมสรนะ
นี่
ความรู้สึกผมที่มัน มันกดดันขนาดนั้นอืม
เหมือนแบกภูเขาอยู่อะ
<chuckles>
จริงเหรอพี่
ปุ๊บเลยหายเลยเหมือนแบกกระท่อมแล้ว
อ้าว ลงไปก็เล่นเหมือนในสโมสร
ครับผม
ตั้งแต่วันนั้นใช่ครับตั้งแต่วันนั้นผมรู้สึกว่าอ๋อเล่นบอล
สบายๆ คือสบายใจขึ้นเยอะเลย
ก็เหมือนที่เราเล่นน่ะปกติไม่ต้องไปคาดหวังว่าต้องเก่งเล่นทีมชาติต้องเก่งอะไรเงี้ย
คือ มันอยู่ที่วิธีคิด
ใช่
คือพี่กดดันตัวเองใช่ไหมคะตอนแรก?
ใช่ อ่า ทุกวันนี้ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะมากไหมพี่
โหเยอะมากครับ ซูซูกิครับเนี่ยก็พอจำได้บ้าง
ครับ
ค่ะ
แต่แมตช์ที่เจออิรักเนี่ยทำให้คน
คนละเรื่องเลย
ใช่ครับ
คนละเรื่องเลยคราวนี้ในทรงในซอยที่ไหนก็รู้จักอ่ะ
<laughs>
ครับผม
<laughs> บางทีไปกินก๋วยเตี๋ยวเขาไม่คิดตังค์เลยนะ
โอ้โห คืออภิสิทธิ์ขนาดนั้นเลยคือแบบ
อุ๊ย <laughs>
แต่ผมต้องขอบคุณเขา
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องจ่ายไม่เก็บ
<laughs> ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว
วันหลังเราไปกับพี่เขาไปพี่เย็น <laughs>
<laughs> มาถึงวันนี้แล้วถ้าผมจะถามพี่เย็นว่าให้เลือก moment อันเดียวเหตุการณ์เดียวในชีวิตเป็นนักฟุตบอลของพี่เนี่ย ประทับใจที่สุดจำจนวันตายเลยพี่จะเลือกเหตุการณ์ไหน moment ไหนฮะ
เหตุการณ์เดียวที่ผมจะจำได้ก็คือคงจะเป็นที่เจออิรักโดนลูกแรกปึ้ง
โดนนำไปก่อน
ซึ่งแมตช์นี้ผมอยู่ในสนามด้วยอ่ะ
อ่า
<chuckles>
ผมเชื่อว่าวันนั้นเนี่ยถ้านับประชากรไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ดูอยู่
ดู ใช่ค่ะ
ดูอยู่แน่นอนช่วงพักครึ่งพี่ซิโก้พูดอะไรไหมพี่มีประโยคอะไรที่แบบเปลี่ยนโมเมนตัมไหม
ตอนนั้นเทคนิคแล้วก็อาจจะบอกบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็
อืม
ประเด็นสำคัญก็คือให้กำลังใจเรา
ครับ
ก็คือเรา ต้องสู้เพื่อแฟนบอล
ครับผม
อืม
ตอนนั้นก็เสร็จปุ๊บลงไปยังไม่ถึงห้านาที
โดนไปอีกเม็ดหนึ่งคือเพิ่มเติมอ่ะ
ได้
เพิ่มเติมเจ็บอยู่แล้วเจ็บอยู่แล้วนะ
จำได้ว่าตอนนั้นคือโดนสองเม็ดผมเข้าห้องน้ำเลยนะ
<chuckles>
โอ้แบบโอ้เสียใจอ่ะคือ
จะปิดทีวีโอ้
กะจะมายิงคือวันนั้นเนี่ยมันคนแน่นจริงๆ
คือความรู้สึกที่ผมจำได้ติดตาเลยนะทุกคนเงียบหมดเลยนั่งนิ่งหมดเลย
คนดู คือเห็น แล้วเต็มสนามด้วย
คือเราเห็น ใช่ เราจะทำไงต่อไป เรา เราจะเอายังไงดี
เริ่มเครียด
เล่นให้
เริ่มเครียดขึ้นมาใช่ไหมคะ?
เริ่ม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 รู้สึกมีความคิดว่าเราจะทำยังไง
อ่า
ทำไงก็ได้ให้เขารู้ว่าเราทำเต็มที่สุดแล้ว
ครับ อ่าโอ้โหเขาดีเพราะนั้นเนี่ยคนเต็มสนามแต่พี่ได้แบบโอ้โหเงียบมันอย่างป่าช้าแต่นั่งหน้าตลอดกลายเป็นห้าหมื่นคนมันมันรู้สึกไม่ดีอ่ะเอ
คือเขาเงียบ <laughs>
<laughs> กดดันด้วย
อ เออมัน
ใช่
มันกดดัน
มันคือมันทำคือคือทำไงก็ได้ให้คนที่เข้ามาดูเนี่ย
ครับ
ให้เราให้รู้สึกว่าเราอะทำเต็มที่ละ
อ่า
เต็มที่สุดแล้วเราสุดๆแล้วนะ
ครับผม
แพ้ก็ช่างมันนี่คือความคิดผมณเวลานั้นผมต้องวิ่งไปอีกเท่าหนึ่ง
โอ้โห
อืม
จากที่วิ่งขึ้นต้องวิ่งมากกว่าวิ่งขึ้น
หนักกว่าเดิมอีก
อืมสราวุธมาสุขลงมา
ครับ
อ่าธนาลงมาเขาก็มา
จุดเปลี่ยน
อ่าลงมาปุ๊บเราได้จุดโทษปุ๊บ คือตอนนั้นเหลืออีกสิบนาทีสุดท้ายถ้าผมจำไม่ผิดถ้าพอเรายิงจุดโทษเข้าปุ๊บเนี่ย คงไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะคือวิ่งให้สุด
ครับ อ่าใส่เต็มก่อน
เออ ตายขนาดก็ต้องยอม
ครับผม
ว่าแฟนบอลอีกห้าหมื่นคนที่ก็เริ่มเริ่มที่จะขยับแล้ว
เอาแล้วเว้ยแม่
เออเริ่มที่เออ
โอ๊ยเริ่มแบบเฮ้ยเฮ้ยใกล้แล้ว
คือสองหนึ่งอ่ะมันอย่างน้อยมันคือได้ยิงคือตีไข่แตกภาษาฟุตบอลคือตีไข่แตกกูเชียร์เต็มสุดเสียง
<chuckles>
จากจังหวะนั้นที่ผมมีโอกาสได้สัมผัสบอลเข้าไปเนี่ยผมรู้แล้วว่ามันเข้า
ครับวินาทีที่แตะสองสองปุ๊บมัน ยังไงพี่
มันปลดปล่อยแล้วพี่
อ่า
โล่ง
เออมันแบบ
คือภาพมันช้า
โล่งเลยใช่ไหม?
เออ
ไหมแบบคือแบบโอ้โหคือเราดูหนังอะสมมติมันถึงใครแบบคือภาพมันจะช้าลงแต่แบบความรู้สึกพี่ในวันนั้นเนี่ยครับ
จังหวะที่ผมวิ่งออกมาเนี่ยวิ่งพอยิงปุ๊บผมต้องวิ่งเพื่อที่จะไป หน้าที่ไปขอบคุณแฟนบอลเนี่ย
ครับผม
ผมรู้สึกว่า ผมมองมองเห็นแต่ทุกคนดีใจ
จากเงียบเป็นป่าช้าเมื่อกี้มันต่างไปแล้ว
อ่า
แล้วคือเวลา
อ่ะภาพมันต่างมันคือการเห็นคน
คือตอนนั้นแปดสิบสาม นาที ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
นาทีที่แปดสิบสามอ่ะ
คือมันใกล้หมดเวลาแล้วอะ
ความรู้สึกที่ผมเห็นคนที่นั่งนิ่งเนี่ย
ครับ
คนเหล่านั้นน่ะเขาดีใจได้เขามีความสุขได้มันทำให้เรารู้สึกว่าโหเราเราทำได้นะอะไรเงี้ย
เฮกันทั้งประเทศเนาะ
เอาครับ แล้วตอนนี้เรามาถึงสุดท้ายละ
ใช่
เป้าหมายต่อไปที่พี่วางไว้กับตัวเองเนี่ยมีอะไรมีแผนอะไรไหมฮะ
ฝันผมมันเป็นจริงทุกอย่างแล้ว
คือมันถึงเป้าหมายแล้ว
อ่า เป้าหมายทุกอย่างแล้ว
ครับผม
คือสิ่งที่ผมจะทำไปในอนาคตต่อไปเนี่ย คือผมรักษา เนี่ยรักษาที่ผมเป็นทุกวันเนี้ยให้มันอยู่กับผมนานที่สุด
ครับผม
แล้วก็เป้าหมายในการเล่นฟุตบอลคือผมอยากมีโอกาสติดทีมชาติไปเรื่อยๆแล้วรักษาฟอร์มหรือก็พัฒนาฟอร์มตัวเองเนี่ย
ครับผม
ให้ให้ให้มันดีที่สุดแล้ว
ครับผม พี่คิดว่าทีมชาติเราจะได้ไปฟุตบอลโลก
ค่ะ
เมื่อใดครับ
ผมว่าเร็วๆนี้นะ
เร็วๆนี้
อุ้ยเร็วๆนี้
ไม่ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นสองพันสิบแปดหรือเปล่าหรือว่าครั้งต่อไปหรือเปล่าแต่
ครับผม
แต่ว่าเราใกล้เคียงแล้ว
ครับ
เข้ามาขยับเข้ามาใกล้แล้ว
ใกล้เคียงแล้ว
ผมว่ามันไม่ใช่ฝันนะไม่ใช่แบบบอลโลกเราไปจักรวาล
อ่า
คือมันแตะ
อะไรเงี้ยมัน
ใช่
สามารถแตะถึงแล้ว
มันผมว่ามันมีโอกาสละเราว่า
มันมีโอกาสมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นตลกแล้วอ่ะอ่าสมัยก่อนเราอาจจะพูดว่าเฮ้ยมันทำเป็นโลกโอ้ยชาติหน้าต่อไปบ่ายแต่สมัยนี้คือเฮ้ยไม่แน่
ใช่ครับ ไม่แน่
ไม่แน่ครับ
แค่เอื้อม
ใช่ครับมีอีกความสามารถหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ที่พี่เขาได้ปลูกฝัง skill นี้มาจากการเป็นทหารนะครับจะเป็น skill อะไรเรามาดูกันครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่สนามยิงปืนกองทัพอากาศนะครับที่เป็นใช้ประลองการยิงปืนแม่นของเราในวันนี้ซึ่งเป็นความสามารถอีกความสามารถหนึ่งของพี่มงคล
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าแม่นมากแม่นระดับไหนครับพี่
ก็สี่ร้อยเมตรนี่ ถือว่า
กระดาษขาด
สะอาด
โอ้โห
กระดาษขาวสะอาด
กระดาษสะอาดนั่นคือเป้าสะอาดนั่นเอง
ก็ถือว่า
ใช่
ซ้อมซ้อมประจำตอนนี้เป็นเรียนสิบนี่ผมถือว่าเราประลองทุกทุกอาทิตย์เลย
อยู่กับปืนเป็น
อยู่กับปืน
ใช่
เพื่อนเลยใช่ไหมฮะครับผมผมต้องบอกว่าเรานี่เสียเปรียบแน่เพราะว่าวันนี้ผมเองเคยยิงแต่ปืนแก๊ป
ใช่
คือพี่เบลไม่เคยยิงปืนจริงๆใช่ไหมคะ
ไม่เคยยิงปืนจริงเลยนะนี่ปืนจริงยิงแล้วตายด้วยโอ้โห
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ฝากยิงแม่นเหรอ
ฟังยิงแม่น
โอเคงั้นวันนี้เสียเปรียบแล้ว เพราะว่าไม่เคยยิงไง
ไม่เป็น <laughs> ไม่เป็นไรที่นี่เขามีคนสอนค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเรียนก่อนดีกว่าเดี๋ยวฝากฝากพี่เย็นไว้ด้วยครับ
เขามีวิทยาสอน ได้ ได้ค่ะ เป็นไงบ้างพี่เบล
โถดูมือดิ
อะไรเนี่ยไปทำอะไรมา
มือสั่นเลย
ซ้อมเข้าเหรอ
ตกใจเพิ่งฝึกยิงครั้งแรกแล้วยังไงจะแข่งกันหรือเปล่าจะแข่งกันหรือเปล่า
เหงื่อแตกพัก ได้หรือเปล่าได้หรือยัง
เอาเป้ามา โอ้ทำไว้ด้วยนี่
นี่ เอาไป
โอ
เดี๋ยวก่อน
้โหนี่
ทีมพี่เบลกับทีมฟาง
อ๋อแบ่งแข่งกัน
ใช่
นี่เห็นพื้นที่ตรงกลางนี่ไหมเนี่ยทุกนัด
ทุกนัดเข้าทุกนัด
ไม่โดนเลยสักนัดเอางี้เดี๋ยวพี่จัดทีมให้เรียบร้อยดีกว่าเดี๋ยวพี่อยู่กับพี่เย็นแข่งกับฟางจบเลยง่าย
อ้าว
ทำไม
พี่เย็นต้องอยู่กับฟางสิ
ทำไม ยุคนี้ปีสองพันสิบหกแล้วผู้หญิงเท่าเนี่ยกับผู้ชายแบ่งทีมอย่างนี้ถูกแล้วไปพี่
เออ
แล้วจะเอาใครมาแข่งแล้วจะเอาใครมาแข่ง
เดี๋ยวไปหาพวกมาเลย
เชิญเชิญจ้าไปเอามาเร็วๆนะ นี่นะพี่เดี๋ยวผมนี่นะหัวพี่นี่ตรงกลางเนี่ย
อืม
คนละห้านัดเลยผู้หญิงมันทำอะไรไม่ได้หรอกเราผู้ชายอกสามศอกสองคนหกศอกด้วยสบายนะ
อืม
ตามนี้เลยพี่โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงยิง
พี่เบลพี่เบล
อะไรครับ
เขาได้ทีมมาแล้ว
โทษนะน้องนู่นประตูทางออกที่นี่ไม่มีไอติมไม่มีสายไหมสภาพนี้นี่ไม่ใช่สยามไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะครับ
เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ก็ยิงได้เหอะ
ดูจากนิ้วเนี่ยแค่พี่เขาเป่าก็นิ้วหักแล้ว
นี่นี่นี่
ลองดีกว่า ไหน
เอาเลยไม่ต้องไม่ต้องพูดเยอะเอาเลย ไปเอาไปเอาเป้า
ไปติดเป้าเลยไปติดเป้าโถ
รอก่อน
และจังหวะนี้หยิบปืนชักไกเหนียวไปข้างหน้าอยู่ประมาณห้าวิเหนียวเต็มข้อนิ้วกระสุนปลิวไปเช็ดกระดาษ ยิงเข้าไปแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ลูกนี้เสียบเสาเข้าไปด้านมุมซ้ายล่าง
เข้าวงเข้าวง
ออกกระสุน และนี่ก็คือผลงานการยิงปืนของนักเตะทีมชาติไทยนะครับพี่มงคลทศไกรยิงได้เข้าเป้าตะกี้ยิงไปห้า
ห้าแล้วมันมันทะลุกันไงสอง
นะครับ เป็นไปไม่ได้พี่พี่ต้องไม่ไม่ไม่มโนนะฮะ สองเข้าสาม
เออความหวังอยู่ที่เบลแล้วแหละ
พลาดไปสอง ครับผม ผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ขนาดนักบอลทีมชาติยังสามนัดอ่ะ
ต่อต่อเนี่ย
ตอนนี้คือตูด
ห้าแต้ม
อ๋อตาย
ตายตายสามสิบนำแล้วนำแล้ว
สามสิบคะแนน สบายโอเคผมไม่เอาบ้าง
ยิงไม่แม่นหรอก
โคตรหล่อ
พี่เข้ามา
โอ้โห
ไหนอันไหนของพี่เบลอะ
โอ้โหนี่แทบจะหมดเลยตะกี้พี่เขายิงสามนัดเอง
นี่อันนี้อันนี้คือกากบาทไว้คือยิงไปแล้วใช่ไหมเฮ้ยตรงนี้เหรอ
หนึ่ง สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบคะแนนเบียร์ได้ไปสิบคะแนน
คะแนนเหรอ
อย่าปรบมือดังครับอย่าปรบมือดังอย่าปรบมือดัง แปดสิบคะแนนครับผม
แปดสิบ
<laughs> จะเอา
แปดสิบ
จะเอาอะไรมาสู้
แปดสิบนี่ภูมิใจแล้วเหรอ
เกือบเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอทีมฟาง
เอาให้โดนนัดหนึ่งก็ถึงแล้ว เล็งกระดาษไม่ได้เล็งดินเล็งทราย อย่างน้อยฟาร์มต้องโดนสามนัดอย่างน้อยนะโคตรกดดัน
ยิงยากนะ หรือว่าผมยิงไม่ดีก็ไม่รู้ แปดสิบแต้มใครจะทำได้ไม่มี
นู่นกันดอกแรก <laughs> อุ้ย
โอ้ย
สิบตามเต็มไปดิว้า ดูดีก เฮ้ยถือว่าเริ่มต้นได้ดีกว่า
อะไร
ถือว่าเริ่มต้นได้ดีกว่าพี่เย็นเพราะเมื่อกี้พี่เย็นโดนสามนัด สี่
สี่ อ้าวอีกลูกนึงหายไปไหน
ยังไงเดี๋ยวพี่เย็นต้องต้องต้องขยายอย่างนี้คือกี่คะแนน
ให้สิบนี่
อ่ะสี่สิบแต้มตอนแรกนี่พี่เย็นยังได้แค่สามสิบนะต้องอยู่ที่ความหวังของน้องกินไอติมคนนั้นแล้วล่ะไปซื้อยักษ์คู่มาให้เขาก่อน
เดี๋ยวไปซื้อไอติมกินก่อน
โอเคไป
สู้ๆนะ ความหวังอยู่ที่เธอแล้ว
เสร็จเดี๋ยว เกินแล้ว
เดี๋ยวยิงเสร็จจะพาไปเลี้ยงไอติม
คุณเห็นกระดาษนิ่งไหม โคตรโหดกระโดดยิง
เย้เราจะกินไอติมกัน
โอ้โห
พี่เบล
มีคนเลี้ยงไอติมใช่ปะ
มีคนเลี้ยงไอติม
เมื่อกี้นึกว่ากระดาษนิ่งเลยตะโกนไปเห็นกระดาษนิ่งไหมเปล่าเลยมันเจาะตรงกลาง
รูเดิม
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ ใช่เราหรือเปล่า
ภาพตัดต่อครับเมื่อกี้เป็น ซี จี นะฮะยอมรับตบมือครับสุดยอดจริงๆโอ้โห
โอ้เก่งเก่งมากเก่งมากครับ
สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ดูถูกน้องไว้เป็นไงบ้าง
ก็ได้ครับที่ผมดูถูกไว้ก็ปราทับผมมาเลยแล้วกันในคอมเมนต์นะฮะ โอ้ยเฉือนแค่สิบคะแนน ต่อให้พี่
เย้
มีคนเลี้ยงไอติมแล้ว
เลี้ยงไอติมไว้
สรุปผลการแข่งขันวันนี้นะครับผมทีมเบลเนี่ยก็โดนทีมฟางโกะเฉือนไปแค่สิบคะแนนครับเก้าสิบต่อแปดสิบแต่ต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่แน่นอนครับเดี๋ยวขอรบกวนแนะนำตัวกับเพื่อนทางบ้านด้วย
ดีนะพี่เบล
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อลีลพัฒน์พัฒนาชัยจรัสนะคะ เป็นอดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติค่ะ
นักกีฬายิงปืนทีมชาติใบหน้าไม่ได้บ่งบอกเลยตอนแรกผมเห็นนึกว่าเป็นเด็กธรรมดาโอ้โหกดซะ
นู่นฟังเห็นเดินอยู่ตรงนู้นก็เลยไปดูมา
อ๋อนี่ไปเอามาจากสนามยิงปืนเลยโอ้ก็ถือว่าเป็นสนุกสนานกันนะฮะแล้ววันนี้ทางรายการ
อืม
Shake Up ต้องขอบคุณพี่เย็นและพี่ฝนมากเลยนะครับที่มาร่วมสนุกกิจกรรมยิงปืนกันมันมากเลย
ค่ะ มันมาก
หิวข้าวยังฟัง
หิวแล้ว
อืมพี่ชอบไปกินที่ไหนครับเวลาว่างๆแบบปกติ
ว่างๆ
มีร้าน
แล้ว
ก็ถ้าถ้าไม่ได้ไปไหนก็กินอยู่บ้านถ้าไปไหนก็ก็ชิวๆเออผมว่าร้านที่แนะนำก็น่าจะเป็นเสวนาพาเพลินก็โอเคนะ
แนะนำอะไรบ้างคะ เสวนาพาเพลินแถวไหนพี่เบล
อ๋อพี่เขาชอบไปหย่อนตูดนั่งแถวบ้านพี่เลยแต่แต่พี่ไม่ได้ไปด้วยนะต้องฝากน้องฟางนิดนึงนะครับ
แถวไหนคะ ฟังไม่ให้ไปอยู่แล้วลดความอ้วนค่ะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับแล้วกลับ
ผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มาพบกับ Shape Up ได้ใหม่ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ